หากกำลังมองหาบ้านในทำเลดีๆนะครับอยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้สวนสาธารณะนะครับอยู่ใกล้สนามกีฬาใกล้กับใจกลางเมืองในเขตบางกะปินะครับผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับวันนี้พี่เปี๊ยก Winner Estate Plus อสังหาดีๆอสังหาโดนๆอสังหา5ดาววันนี้เรามาอยู่กันที่พื้นที่ใจกลางเมืองอีก1วันนะครับวันนี้เราอยู่ตรงบางกะปินะครับเป็นบ้านเดี่ยวขนาด50ตารางวามีพื้นที่เนี่ยประมาณ50ตารางวาแต่ลักษณะเดิมที่เป็นการก่อสร้างเขาก่อสร้างเป็นลักษณะบ้านแฝดที่ติดกันโครงการการเคหะคลองจั่นนะครับตรงนี้เองเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นทำเลเทพทำเลทองทำเลใจกลางเมืองนะครับตั้งอยู่ในซอยนวมินทร์10นะครับซึ่งติดกับการเคหะแห่งชาตินะครับตรงนี้ทำเลดีมากๆนะครับบ้านหลังนี้มีขนาดเนื้อที่ดินทั้งหมดเนี่ย50ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านถ้าเกิดคำนวณบริเวณชั้นที่1กับชั้นที่2แล้วก็ห้องนอนบริเวณหน้าบ้านเนี่ยรวมกันประมาณสัก162ตารางเมตรนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีถนนกว้างถึง9เมตรนะครับแล้วก็มีเขตทางทั้ง2ฝั่งด้วยบ้านหลังนี้เกือบสุดซอยนะครับแต่ว่าในซอยเองเนี่ยเข้ามาแค่ประมาณสัก50เมตรแค่นั้นเองนะครับตรงปลายซอยเนี่ยก็จะมีวงเวียนนะครับพอเราเข้ามาตรงนี้การที่อยู่ในโครงการนี้มันสามารถแบบใช้พื้นที่หรือว่าเราจอดรถหน้าบ้านแล้วเราเข้ามาเราก็สามารถไป ขับรถนะครับวนตรงนี้ได้หรือว่าใครไปใครมาสามารถกลับรถได้ง่ายมันมีจุดกลับรถอยู่ในซอยนี้เลยอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับวงเวียนตรงนี้นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆวงเวียนนะครับครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นที่จอดรถนะครับเราสามารถจอดรถได้ปัจจุบันเนี่ยคือสามารถจอดรถได้1คันนะเราเข้ามาตรงนี้ก็เป็นพื้นที่จอดรถนะครับมีหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านแฝดแบ่งฝั่งหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่สวนซึ่งมีความกว้างของพื้นที่สวนเนี่ยประมาณสัก5 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวของตัวบ้านนะครับแล้วก็เราสามารถออกแบบดีไซน์หรือว่าสามารถปรับผังบ้านเพิ่มพื้นที่บ้านเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีมากๆนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยพอมันเป็นบ้าน50ตารางวาพื้นที่ใช้สอยประมาณ100กว่าตารางเมตรเดิมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีที่ดินที่มันเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับเพราะอันนี้ตามผมมานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าบริเวณนี้เนี่ย มันเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีขนาดกว้างเราสามารถมีต้นไม้ยืนต้นได้มีไม้ประดับได้นะครับแล้วก็แบ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นได้นะครับอันนี้คือโครงการนี้นะครับถือว่าเป็นข้อดีมากๆแล้วหลังจากนี้นะครับผมพาเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับบ้านหลังนี้ที่เราเห็นเนี่ยต้องบอกว่ายอมรับว่ามันเป็นบ้านโครงการในอดีตนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือทำเลนะครับที่มันดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้น แล้วก็ตัวโครงสร้างบ้านเนี่ยก็แข็งแรงครับแต่ว่าเราให้เข้าไปดูข้างในหน่อยว่าลักษณะสภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยขนาด8 คูณ 8 เมตรนะครับเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ มีห้องนอนทั้งหมดเนี่ย3ห้องนอนนะครับแล้วก็มี2ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับบริเวณนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของห้องรับแขกหรือว่าห้องโถงนะเราเข้ามาเราก็จะเจอบริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วเมื่อเราเดินถัดมานะครับตรงนี้เราก็สามารถทำเป็นโต๊ะอาหารนะครับเป็นมุมทานอาหารได้ปัจจุบันก็เป็นโต๊ะอาหารอยู่นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับก็เป็นมุมที่สามารถเป็นมุมรับแขกแล้วก็ดูทีวีได้ในฝั่งนี้นะครับ สำหรับชั้นที่1เนี่ยมันมีข้อพิเศษอยู่อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือว่ามันมีห้องนะครับที่มันเป็นห้องนอนนะครับที่อยู่ในชั้นที่1ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมจะให้ดูบางส่วนนะครับว่าตรงนี้มันเป็นห้องขนาด6เมตรนะครับน่าจะ6เมตรคูณ4เมตรนะครับหรือ5เมตรคูณ4เมตรวางเตียง ใหญ่ได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นห้องนอนในชั้นที่1อยู่นะครับ เสร็จจากโทนตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าตัวโครงสร้างนะครับซ้ายขวาเนี่ยแล้วก็ ดูแข็งแรงนะครับแล้วก็มีกระจกนะครับที่มีแสงส่องสว่างเข้ามาในตัวบ้านเรียบร้อยนะครับผมหันมาดูอีกมุมนึงนะครับมุมนี้เราจะให้เห็นอะไรให้เห็นการออกแบบของบ้านว่าเมื่อก่อนในการออกแบบของบ้านเนี่ยเขาต้องการจะให้แสงมันไหลเข้ามาในตัวบ้านบ้านมันดูสว่างนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเห็นว่าเป็นบานกระจกสูงๆนะครับทุกฝั่งเลยนะครับบานกระจกนะครับแล้วก็เป็นบานหน้าต่างนะครับทั้งฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือผมแล้วก็ฝั่งขวามือผมด้วยนะครับนี่คือบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เห็นจากอีกมุมหนึ่งนะครับเรามายืนตรงนี้มุมที่เราเรียกว่าเป็นมุมรับแขกนะครับจะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือของผมนะครับแล้วก็ขวามือของผมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของบานกระจก ขนาดกว้างนะครับแล้วก็มีความสูงประมาณสัก2 เมตรกว่าๆนะครับแล้วก็หน้าต่างเองก็จะมีแสงรอบด้านนะครับอันนี้มันทำให้แสงเข้ามาในตัวบ้านนะครับมันก็จะได้ดูสว่างดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นสำหรับบ้านหลังนี้ ต้องบอกว่าด้วยอายุของบ้านเนี่ยดูในตัวบ้านเนี่ยมันเป็นลักษณะของบ้านที่มีความเป็นคลาสสิกนะครับเราอาจจะต้องการทำเป็นตัวบ้านนะครับที่อยู่อาศัยต้องการทำเป็นร้านค้าทำเป็นสำนักงานนะครับทำเลเนี่ยถือว่าเป็นทำเลที่ตอบโจทย์มากๆครับตอนนี้ผมกำลังพาทุกท่านขึ้นมาดูในชั้นที่2นะครับชั้นที่2เนี่ยเขาจะทำไว้เป็นลักษณะของห้องนอนนะครับพอเราย่างก้าวขึ้นมาในชั้นที่2บริเวณนี้สิ่งที่เราจะพบนะครับก็คือพื้นที่ที่เป็นเหมือนกับห้องโถงในชั้นที่2นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีประมาณสัก60 ตารางเมตรนะครับ2ชั้นก็120มีห้องข้างหน้าด้วยนะครับก็ประมาณ160 ตารางเมตรนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยก็ กว้างนะครับเหมาะกับการ1ครอบครัวอยู่แล้วนะครับซึ่งชั้นที่2เองเนี่ยก็จะมีห้องนอนทั้งหมดเนี่ย2ห้องนะครับห้องทางด้านซ้ายมือกับห้องทางด้านขวามือนะครับลักษณะของ2ห้องนี้มีขนาดเท่ากันเดี๋ยวผมให้ดูทีละห้องนะครับ นี่ครับคือห้องทางด้านซ้ายมือนะครับก็ปัจจุบันก็จะเป็นห้องเปล่าๆโล่งๆนะครับแล้วก็มีความกว้างประมาณสัก4 คูณ 3 เมตรประมาณนี้ครับสามารถวางเตียง5ฟุตได้วางเตียง6ฟุตได้นะครับถ้าเกิดเราจะอยู่ในสภาพที่มันเป็นแบบนี้โดยไม่ต้องรีโนเวทหรือถ้าเกิดใครซื้อจริงๆเนื่องจากว่าโดยทำเลมันถือว่าเป็นทำเลที่ดีก็น่าจะต้องเอาไปปรับปรุงนะครับแล้วก็รีโนเวทเพิ่มเติมนะครับเสร็จจากห้องที่1นะครับก็ผมให้ดูในห้องที่2นะครับซึ่งอยู่ขวามือห้องนี้ก็มีลักษณะใกล้เคียงกันแต่ห้องนี้ก็จะมีของติดอยู่ในห้องบ้างนะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็เป็นตู้ เมื่ออายุ 30 ปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถแบบวางเตียงได้ลักษณะเท่ากัน แล้วก็มีขนาดต่างๆ น่าจะเท่ากันเลยครับ ผมเข้ามาอยู่ในโซนหลังบ้านนะครับ บริเวณตรงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีห้องน้ำนะครับที่ติดกันจำนวน 2 ห้องนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับด้วยลักษณะการออกแบบของตัวโครงสร้างบ้านนะครับ แล้วก็อายุของตัวบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านที่เกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันต่างๆ การใช้งานเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาเราเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่ด้านหลังอีกประมาณ 1 เมตรนะครับเพราะเว้นไว้เป็นพื้นที่ตากผ้า บริเวณนี้ก็มีครัวมีเคาน์เตอร์มีตู้นะครับ แต่ลักษณะด้วยอายุบ้านนะครับ ก็ สภาพต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ดูสะอาดเรียบร้อย แต่ว่าด้วยสภาพแล้วก็อายุกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาปรับปรุงดูแลเปลี่ยนแปลงแล้วก็รีโนเวทเพิ่มเติมนะครับ ในครัวเองนี่ก็ต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ อาจจะทำเป็น built-in ต่างๆ เอาไว้เพิ่มเติมได้ อันนี้ปัจจุบันก็มีตู้เก็บของนะครับ แล้วก็ตัวที่จะเป็น เคาน์เตอร์วางไว้บางส่วนนะครับ ปกติแล้วนะครับ ตัวโครงการการเคหะคลองจั่นเนี่ยมันเป็นโครงการเก่าเป็นโครงการเดิมนะครับ ซึ่งมีระยะการก่อสร้างมาน่าจะประมาณร่วมๆจะ 30 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบดีไซน์ของตัวบ้านที่เราเห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่ตามยุคตามสมัยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยนอกเหนือจากตัวทำเลตัวโครงสร้างบ้านเนี่ยเราเข้ามาดูแล้วเนี่ยมันสามารถแข็งแรง มากๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการจะซื้อไปเพื่อรีโนเวทก็อาจจะเหมาะมากๆครับ ถ้าเกิดเรากล่าวถึงเรื่องของทำเลนะครับ โครงการนี้ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ถือว่า 5 ดาวนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่ในทำเลที่ใกล้ใจกลางเมืองนะครับ ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่ตรงนี้เองเนี่ยการเดินทางในนวมินทร์110เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าแยกการเคหะซอย 26 นะครับ ก็จะมีเรื่องของสนามกีฬานะครับที่อยู่ติดกับหน้าปากซอยเลยนะครับ แล้วก็โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับ ที่กำลังจะยื่นประมูลนะครับ ซึ่งก็จะตั้งอยู่หน้าสนามกีฬาการเคหะแห่งชาตินะครับ ตรงนี้มีการเคหะนะครับ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นสวนพฤกษชาตินะครับ พร้อมกับตลาดนัด สวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับ บริเวณนี้จะห้อมล้อมด้วยร้านค้าสถานที่ออกกำลังกาย แล้วก็สะดวกในการเดินทางในหลาย ๆ ช่องทางนะครับ นี่อยู่ใกล้กับสนามกีฬาที่มีขนาดพื้นที่ประมาณสัก 30 ไร่นะครับสวนพฤกษชาติที่มีพื้นที่ประมาณสัก 40 ไร่นะครับ แล้วก็ตรงสวนนวมินทร์ภิรมย์เนี่ยที่ห่างไปประมาณสัก 200 กว่าเมตรเนี่ยนะครับ ก็มีเนื้อที่ประมาณสัก 80 กว่าไร่นะครับ ทีนี้การที่อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีเป็นจุดเด่นนะครับของบ้านหลังนี้ทำเลตรงนี้มากๆนะครับสำหรับอสังหาแปลงนี้ผมก็ถือว่าเป็นอสังหา 5 ดาวอีกหนึ่งแปลงนะครับด้วยทำเลที่มันอยู่ในใจกลางเมืองการเดินทางที่สะดวก แล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยประกอบด้วยร้านอาหารนะครับ สถานที่ออกกำลังกาย สนามกีฬา การเดินทางต่างๆ ก็สะดวกนะหากใครสนใจนะครับต้องการจะฝากขายอสังหาในกรุงเทพและปริมณฑลเราทำการตลาดแบบ 360 องศาสามารถส่งนะครับนำสื่อไปให้กับกลุ่มลูกค้าในกลุ่มต่างๆ ลูกค้าที่ติดตามเราอยู่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าทั่วไป ลูกค้าที่เป็น developer ลูกค้าที่เป็นนักลงทุนนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อมาในรายละเอียดที่เราให้ไว้ข้างบนนี้ได้ครับ หากท่านดูมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าท่านกำลังมองหาบ้านย่านนี้หาทำเลนี้อยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้อยู่ในทำเลที่ใช่ ท่านดูมาถึงตรงนี้แล้วท่านชอบ ท่านใช่ผมก็ขอให้ท่านได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ พร้อมกับบ้านหลังนี้ทำเลดีๆ แบบนี้นะครับ วันนี้พี่เปี๊ยกก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยร่ำรวยรุ่งเรืองในทุกๆวันครับ โชคดีในทุกๆวันครับ สวัสดีครับ